ถึงเวลาแล้วจ้าทุกคนมาลุ้นด้วยกันนะคะ หลังจากฝนตก อันนี้ แม่น้องปุ้มปุ้มดักไว้เอง หลอบ ถูกตะปาตัวเล็กตัวน้อย จากฝนตกเมื่อเช้าท่วมหมดเลยนะ ไม่เห็นดินนะเนี่ย เนี่ยเริ่มเพิ่งเห็นดิน เพิ่งเห็นดินโผล่ขึ้น มาลุ้นด้วยกันนะคะ ทุกคนว่าจะถูกเหมือนเมื่อวานไหม อืม พอได้อยู่ค่ะ แต่ไม่เยอะเหมือนเมื่อวานนะ เมื่อวานจะเยอะมาก วางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเอา เดี๋ยวค่อยมารวบรวมไป เพราะว่าวันนี้ไม่มีรถเข็น รถเข็นใส่มะม่วงไว้ วางไว้ตรงนี้ปะดุกดิกเดินนำหน้าไปแล้วโน่น ดุกดิก น้ำเริ่มเริ่มลดก็เริ่มเห็น เริ่มเห็นมุ้ง เมื่อเช้าน้ำท่วม มาลองดักดูเฉยๆว่าจะถูกไหม หลังจากฝนตก ถูกอยู่นะทุกคน อย่าว่าไม่ถูกเด้อนี่ ถูกเป็นบางอันนะ บางอันก็ถูก บางอันก็ไม่ถูกเนี่ย เห็นไหม ถูกอยู่นะจ๊ะ ล้างก่อน ล้างก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวมุ้งเราจะได้สะอาดสะอาด ดูปลามากิน กามา ปลามากินหัวอาหารนะ เนี่ย ยุบยิบยุบยิบนะปลามากินหัวอาหารนะทุกคนนะไปกันเลย เนี่ย ปลามากินหัวอาหารทุกคน เห็นแม่น้องปุ้มปุ้มเดินมาปลาหนีมืด เอาแอนละ ยังไม่ถึงไหนเลยแอนละ เป็นตลอดเลยนะตัวนี้ ไปดุกดิก ไปดุกดิกปะดุกดิก ไปเลยดิกดุกดิกอุ๊ยถูกไหมถูกไหมถูกอยู่อือตรงนี้ถูกอยู่จ้ะถูกเยอะเลย <laughs> ล้างก่อน ล้างก่อน ล้างก่อนถูกเยอะเลยจ้านะดุกดิก วันนี้ดุกดิกมาเป็นเพื่อนนี่ <laughs> ถูกเป็นบางที่นะ ฝั่งนู้นไม่ค่อยถูก แต่มาฝั่งนี้ถูกนะทุกคนอยู่ๆโทรศัพท์ก็ดับเองโอ้โอ้นี่ สดๆเลยจ้ะ มาทุกคนเมื่อกี้ ความจำเต็มจ้า ถ่ายรูปไม่ได้ สักพักหนึ่งก็เด้งออก สักพักหนึ่งก็เด้งออกโอ้ เยอะมากเลยทุกคน เอ้า ไม้ด้วย ทั้งไม้ทั้งกุ้งทั้งปลา โอ้ ดูทุกคน โอ้โห มันคักมันคัก วางไว้ตรงนี้แหละ จะมาเก็บกู้เอาทีหลังเนาะทุกคนเนาะ ไป ไปต่อ หมานจ้าหมาน มันฝั่งโน้นไม่ค่อยถูกนะ มาถูกฝั่งนี้ เมื่อวานฝั่งนี้ไม่ค่อยถูก ไปถูกฝั่งโน้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนกลับบ้านก็จะดักอีกนะทุกคน ดักอีก อุ้ย เชือกจะขาดหรือเปล่าเนี่ย เชือกมีน้ำอ้าว ถูกอยู่นะ อุ้ย เอาน้ำเททิ้งก่อน ถูกอยู่นะทุกคน โอ้ ถูกอยู่ แต่ถูกไม่ค่อยเยอะอันเนี้ย ไป ล้าง ล้าง ล้างไว้ตรงนี้ เดี๋ยวมาเอา ไป กู้ขึ้น กู้ขึ้น เดี๋ยวมาเอา ทีหลัง เราจะเอากลับบ้านนะ เมื่อวานว่าจะไม่ขาย ขายจนได้ วันนี้ วันนี้ก็ไม่ขายนะ จะเอากลับบ้าน ถูกอยู่จ้า ปะ ปลานี่ถูกตลอดเลยนะ ปลากระดีเล็ก เขาเรียกกระดีเล็กเหรอ อ่ะ อุ้ย ฟ้าก็ร้องทั้งวันวันนี้ อุ้ย ฝั่ง ฝั่งนี้ไม่ค่อยถูกเลยอ่ะ ฝั่งนี้ไม่ค่อยถูกนะ กำหนึ่ง ได้มั้งกำหนึ่ง ล้างไว้ตรงนี้ ล้างแบบนี้มันจะได้ ไอ้นั่นนะทุกคน มันจะได้ รักษาไว้นาน ถ้าไม่ล้าง ชำรุดเร็ว อ่ะ เหลือสองอันสุดท้าย ท้ายท้ายสุดแล้ว สองอันสุดท้ายแล้ว ฝั่งนี้ไม่ค่อยถูก มาถูกช่วงกลางๆเมื่อกี้ เนี่ยอ่ะเนี่ย ช่วงกลางๆถูก แต่แถวเนี้ยไม่ค่อยถูกละ เนี่ย แถวเนี้ยไม่ค่อยถูกละ